สวัสดีเพื่อนๆชาว PES นะครับผมอยู่กับผม ParujCHANNEL นะฮะในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบ Maradona ตัวการ์ดทองกับตัวไอคอนตัวใหม่นะครับผมที่เพิ่งมาล่าสุดในวันพฤหัสนี้นะฮะมาดูกันว่าตัวไหนมันดีกว่ากันและน่าใช้กว่ากันนะครับผมมาเออเริ่มกันที่ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยตัวการ์ดทองนี่คือ เก้าสิบเจ็ด นะแต่ตัวไอคอนเนี่ย เก้าสิบสอง นะผมหืมค่าพลังเริ่มต้นของตัวการ์ดทองเยอะมากนะครับผมมามาดูเวลตันกันบ้างนะครับตัวการ์ดทองเนี่ยตันอยู่ที่ สิบเก้า นะเวล สิบเก้า นะครับ ตัวไอคอนเนี่ยเวล ยี่สิบเก้า นะตัวตัวตำนานสีทองเนี่ยตัน หนึ่งร้อย นะผมตัวไอคอนตัน เก้าสิบแปด นะฮะอ่าผมจะเปรียบเทียบตอน boost ให้เลยแล้วกันนะครับผมเอาแบบว่าไม่งั้นมันจะดูแตกต่างกันมากเกินไปเนาะเอาเป็น boost นะผมพอ boost แล้วตัวไอคอนเนี่ยจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะค่าพลังแบบว่าโดยรวมทั้งหมดเนี่ยห่างกันแค่หนึ่งนะครับผมตัวการ์ดทองดีกว่าอยู่หนึ่งนะโดยรวมเพราะว่าตัวการ์ดทองเนี่ยตันหนึ่งร้อยนะครับสำหรับสองตัวนี้เนี่ย player style ของเขาเนี่ยคือเหมือนกันเลยนะและตำแหน่งก็เป็นหน้าต่ำเหมือนกันนะครับผมเป็น classic number สิบเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะคือพูดง่ายสิ่งที่แตกต่างกันของเขาก็คงจะต้องเป็นเรื่องของค่าพลังแล้วแหละนะครับมาในวัย ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบสาม นะมามาดูเจาะค่าพลังนะผมแต่ละส่วนของเขานะว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะเริ่มกันที่การทำเกมรุกนะการทำเกมรุกเนี่ยตัวการ์ดทองบวกสองนะครับ ball control เนี่ยตัวการ์ดทองบวกหนึ่งนะแต่เรื่องของการเลี้ยงบอลเนี่ยเท่ากันนะผมการเลี้ยงบอลเนี่ยเก้าเก้าเท่ากันนะตันทั้งคู่เลยนะฮะส่งสั้นเนี่ยตัวการ์ดทองบวกเจ็ดนะผมเปิดบอลตัวการ์ดทองบวกเจ็ดโหเรื่องของการส่งบอลเนี่ยตัวการ์ดทองดีกว่านะตัวการ์ดทองดีกว่านะครับจบสกอร์เนี่ยตัวการ์ดทองบวกสี่นะโหตัวการ์ดทองนี่ตันเก้าเก้าเลยนะครับตัวไอคอนเนี่ยเก้าห้านะคมกว่าว่ะลูกตั้งเตะเนี่ยเก้าเก้าเท่ากันนะครับปั่นโค้งเนี่ยตัวการ์ดทองบวกสองนะครับผมลูกมงตัวการ์ดทองมงดีกว่านะบวกสี่นะครับเรื่องของ defensive เนี่ยโอ้โหตัวไอคอนนี่คือบวกไปยี่สิบแล้วผมเรียกว่าช่วยเกมรับดีกว่านะตัวไอคอนนี่คือบวกยี่สิบครับผม ball winning เนี่ยบวกเจ็ดนะตัวไอคอนเรื่องของ aggressive เนี่ยตัวไอคอนเนี่ยบวกสองนะครับ kicking power โอ้โห kicking power นี่บวกไปสิบเลยครับเรียกว่าตัวไอคอนนี่คือยิงตะข่ายขาดเลยหรือเปล่าเนี่ยตัวไอคอนนี่คือ kicking power เก้าสิบห้า นะครับยิงแรงมากนะ speed ก็เยอะด้วยนะ speed ตัวไอคอนเนี่ยบวกหกนะผม speed เก้าสิบเอ็ดนะ speed ต้นเฮ้ยแต่ว่า speed ต้นเนี่ยตัวการ์ดทองดีกว่านะครับ balance เนี่ยเท่ากันนะเก้าสิบเก้านะครับผมความแข็งแกร่งเฮ้ยความแข็งแกร่งเป็นตัวการ์ดทองดีกว่าว่ะความแข็งแกร่งเป็นตัวการ์ดทองนะผมแต่เรื่องของการกระโดดเนี่ยตัวไอคอนดีกว่านะครับตัวไอคอนดีกว่านอกนั้นเนี่ยก็พอๆกันนะเอ้ยยังเหลือเรื่องนี้ครับ stamina โอ้โห stamina นี่คือจุดสำคัญเลยนะ stamina เนี่ยตัวไอคอนบวกสิบสี่ครับผมก็คือตัวไอคอนเนี่ยคือน่าจะเล่นได้ทั้งเกมนะน่าจะเล่นได้ยาวนะครับแต่ตัวตำนานเนี่ยน่าจะน้อยมากครับผมแค่เจ็ดเจ็ดนะน่าจะแค่ครึ่งแรกก็คงหมดหมดไปครึ่งหลอดแล้วมั้งครับตัวตำนานการ์ดทองนะครับ มา มาดูเรื่องของความน่าใช้นะ ก็จะเปรียบเทียบโดยรวมให้ฟังนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นเรื่องของการส่งบอลเนี่ย ตัวการ์ดทองดีกว่านะ ส่งบอลครองบอลอะไรพวกนี้การทำเกมรุกครองครองบอลน่ะ คือดีกว่านะผม ลูกโหม่งเนี่ยตัวการ์ดทองดีกว่านะครับ แต่ว่าตัวไอคอนเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของเกมรับนะ เรื่องของ defensive ball winning aggressive เนี่ยคือชนะนะครับผม คือเรียกว่าช่วยเกมรับได้ดีกว่านะตัวไอคอนนะครับ และอย่างหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเกิดเอาเรื่องของการจบสกอร์ความคมนะ บอกเลยว่าความคมเนี่ยตัวการ์ดทองผมว่าคมกว่านะ แต่ถ้าเกิดใครอยากเน้นแรงนะผมเน้นหนักบ้าพลังนะ ตัวไอคอนเนี่ยคือตอบโจทย์เลยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของความเร็วเนี่ยตัวไอคอนดีกว่านะฮะ ตัวไอคอนดีกว่า ความอึดนะครับโหความอึดนี่คือแตกต่างชัดเจนนะ ความอึดเนี่ยต้องยกให้ตัวไอคอนเลยนะ ส่วนตัวแล้วถ้าให้พูดตามเนื้อผ้านะว่าใครดีกว่าเนี่ยบอกยากนะ ผมว่าสองตัวนี้พอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ boost น่ะ ถ้าเกิดไม่ boost เนี่ยผมว่าเป็น maradona ตัวการ์ดทองนะดีกว่า แต่ถ้า boost แล้วเนี่ยผมว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะ คือมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันอะตัวการ์ดทองมันจ่ายบอลดีกว่า ส่งบอลดีกว่านะครับ แต่ว่ามันไม่อึดไง ข้อเสียที่ผมว่าที่ผมว่ามันเสียเลยนะของการ์ดทองคือมันไม่อึดนะครับ แต่ว่าตัวไอคอนเนี่ยวิ่งเร็วนะ วิ่งเร็ววิ่งอึดนะครับผม แล้วก็ช่วยเกมรับได้ดีด้วยนะครับ สามารถช่วยเกมรับได้นะ ยิงแรงด้วยนะฮะ ถึงอาจจะจบสกอร์ไม่คมเท่านะ ส่งบอลไม่ดีนะครับ แต่ว่ายิงแรงนะครับ โอเคนะ ถ้าถามว่าตัวไหนน่าใช้กว่ากันเนี่ยก็บอกเลยว่าคู่นี้พูดยากว่ะ คือถ้าเกิด boost แล้วเนี่ยมันพอฟัดพอเหวี่ยงกันมากนะ คือมันได้เปรียบเสียเปรียบที่แตกต่างกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดมีตัวการ์ดทองอยู่แล้วเนี่ยผมไม่ไม่แนะนำให้ไปเปิดตัวไอคอนนะ เพราะว่าผมมองว่าการ์ดทองเนี่ยก็สุดอยู่แล้วนะครับ การ์ดทองก็ดีอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีสองตัวเนี้ยด้วยกันเลยนะครับ ก็มาคอมเมนต์มารีวิวให้ผมหน่อยนะครับ จะได้รู้นะว่ามันใช้จริงแล้วแตกต่างกันมากแค่ไหน คือเรื่องของ Player Style เนี่ยมันเหมือนกันนะ ก็คงจะต้องวัดกันที่ค่าพลังเฉพาะส่วนของเขานะครับ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เรื่องของตำแหน่งต่างๆ ก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับผม ตัว Maradona ไอคอนเนี่ย เออตัวไอคอนเนี่ยจะ ซี เอฟ แค่ เก้าสิบห้า นะผมได้ตัวตำนานนะ ซี เอฟ เก้าสิบแปด นะครับ คือยืน ซี เอฟ ดีกว่านะ ก็ใครใช้จริงก็มาลองรีวิวพูดคุยกันดูได้นะครับ ส่วนผมวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นใครมาเปรียบเทียบกัน ก็รอดูได้นะฮะ วันนี้ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วย สวัสดีครับ